สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอ ช่อง Nonghom อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เรามาที่สวนนะครับ มาเก็บผักนะครับผมมากับพ่อนะครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับผม โอเคเราไปชมกันดูเลยนะครับผม ก็หยิบกล้องคนเดียวนะ ไม่มีใครมาหยิบกล้อง เพราะว่าถ้าไม่มีไอ้นี่เราก็ไม่จะยิงมันไม่ยินมันจะไม่ได้ยินเสียงเนาะ ต้องเอามาชิดใกล้ประมาณนี้ นี่นะครับพอเก็บมะเขือเทศอยู่นะ พูดแหละร้อนจริงมากเลย ร้อนมากเลยอะ โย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 ร้อน ดูมะม่วงนะครับมะม่วงแบบสวยมากเลยดู เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่นะครับมะม่วงนะครับผม ดูนะครับมะม่วงสวยมากเลยนะ สีแดงด้วยนะครับนี่ดู มะม่วงเขาสวยมากเลยดูดิ โอ้เก็บมะเขือเทศนะ ต้นมันยังไม่สูงนะครับดูแค่นี้ก็ออกมาม่วงเริ่มเทิมแล้วดู สวยมากเลยดู สวยนะ มะเขือเทศครับมะเขือเทศสวยมาก เก็บขายบ้างแล้วก็เก็บไว้กินบ้าง มะพริกก็สวย เขียว ถ้า แรงนี่มันไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามันจะเขียว ถ้าอันแดงมันจะออกก็แค่ นี่นะครับเห็นแค่หวยเดียวนะครับที่มันเป็นอันแดงเฮ้ย มีอีกนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะ สีแดงไม่ค่อยเยอะนะแค่สอง นี่ตรงนี้ก็มีอีก สีแดงนะครับดู แล้วก็มีต้นมะเกงด้วยนะครับผม ก็มีอยู่6ต้นนะ ถ้าปลูกไว้ก็มีอยู่6ต้น ดูต้นกล้วยดิ ตรงนั้นก็มีเยอะมากต้นกล้วย ตรงนี้แค่มะม่วง นี่ก็มันไม่ใหญ่พอเนาะ นี่นะครับต้นกล้วย โอ้โหกล้วยใหญ่มากเลยดู ต้นกล้วยนะครับ โอ้โหแดดร้อนมากเลย แถมให้ดูบนฟ้าด้วย <laughs> นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นมะฟักทองนะครับผม เป็นต้นฟักทองนะครับ แล้วก็มีต้นขนุนด้วยนะครับ ขนุนเอาแกงอะไรก็ได้นะครับ อร่อยมาก หรือว่าถ้ามันสุกเราก็กินได้นะครับ มันหวานมากเลย นี่นะครับ หยิบกล้องมันหยิบได้แค่คนเดียวนะ คือแบบอากาศมันร้อนมากเลย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าจะให้ ทำอะไรอีกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ ก็ Nonghom ที่ลงก็ดีใจนะครับ มีคนดูแล้วมีคนมากดไลค์นะครับผม แล้วก็มากดติดตามด้วย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็แบบ ก็ยิ่งดีนะครับผม คิดว่าทำ YouTube แล้วลงแล้วจะไม่มีคนมาดู ก็ขอให้พี่ๆ FC ประเทศไทยมาดูช่องของ Nonghom ไทยใหญ่ นะครับ ไตพื้นบ้านนะครับผม ใครที่ชอบก็มาติดตาม Nonghom ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทำอะไรอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรก็ คอมเมนต์สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์มาได้นะครับผม เราก็มาติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เมื่อสุขครับ บ๊ายบาย